ครับจากนนทบุรีนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับหลังจากที่ชายคนหนึ่งได้มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook เชิงตัดพ้อชีวิตก่อนที่จะขับรถพร้อมกับลูกสาววัย1 ขวบลงแม่น้ำครับก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันค้นหาและนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ ชายคนนี้ไลฟ์ผ่าน Facebook ตัดพ้อชีวิตและตัดพ้อใครบางคนครับว่าให้เตรียมเงินไปงานศพโดยขับรถเก๋งไปจอดอยู่ริมแม่น้ำตรังครับพร้อมกับลูกสาวที่อยู่ในรถด้วยกันเพื่อเตรียมจะขับรถลงไปในแม่น้ำขณะที่ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ต่างเข้ามาแสดงความเห็นและก็ให้กำลังใจกันครับรวมถึงมีการแชร์ไลฟ์ดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก ต่อมาเนี่ยครับช่วงไลฟ์มีภาพจังหวะที่รถยนต์ อยู่ในน้ำครับ จากนั้นครับภาพก็จะจอดำตัดไปแต่ก็มีบางช่วงเหมือนกันที่ภาพชัดขึ้นมาซึ่งก็พบว่าน้ำได้เข้าไปภายในตัวรถแล้วครับ ซึ่งหลังจากที่ไลฟ์จบไปครับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็เร่งระดมค้นหาพิกัดครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือ ต่อมาก็พบว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใต้สะพานย่านซื่อตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังจังหวัดตรังจึงรีบเข้าไปช่วยนะครับขณะที่ชาวบ้านในบริเวณละแวกใกล้เคียงที่ทราบข่าวก็เร่งเข้าไปหาทางช่วยเหลือเช่นเดียวกันและจากการตรวจสอบบริเวณใต้สะพานย่านซื่อก็พบรถคันนี้ครับเป็นรถยี่ห้อ Honda รุ่น Civic ป้ายทะเบียนสงขลาจอดอยู่ริมตลิ่งแล้วครับในสภาพที่เพิ่งถูกลากขึ้นมาจากน้ำ ส่วนชายที่ไลฟ์ผ่าน Facebook และลูกทราบว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันตังและทางโรงพยาบาลกันตังก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตรังนะครับเนื่องจากว่ามีอาการสาหัสจากการสำลักน้ำและขาดอากาศหายใจโดยทั้งคู่หมดสติอยู่ภายในรถครับ ก็มีข้อมูลว่าผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุ 28 ปีครับอยู่ในตำบลควนธานีอำเภอกันตังมีอาชีพเป็นเซียนพระส่วนลูกสาวอายุ1 ขวบ 7 เดือนเท่านั้นครับ หลังเกิดเหตุชาวบ้านได้นำรถไถลากรถขึ้นมาครับโดยมีนายอำพันธ์ศรีสุวรรณซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่ายน้ำลงไปช่วยครับโดยจะทุบกระจกให้แตกแต่ก็ทุบไม่แตกจึงตัดสินใจรีบใช้เชือกมัดรถเอาไว้แล้วก็ไปผูกกับรถไถแล้วก็ลากรถคันนี้ขึ้นมาจากน้ำแต่ก็พบว่าทั้งสองคนซึ่งเป็นพ่อลูกกันหมดสติอยู่ในรถครับ
ลงไปจากกันลงไปติดต่อหม้อนู่นแล้ว ซึ่งก็คนแถวบ้านนี่ไปเอาเชือกมาโป๊กแล้วรถใต้หลากขึ้นมา ก็รถโรงพยาบาลมารับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะกู้ขึ้นมาได้
พอว่างก็เย็นก็ เป็นครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วมีคนอยู่ในรถกี่คนแล้วตอนนี้
สองคน
เป็น
จ่ายหนึ่งตึงเด็กยิ่งคน
เด็กอายุเยอะเท่าไหร่คะ
ประมาณ2 ขวบแล้วมั้ง
แล้วทุกคนในรถเนี่ยค่ะ มีการเสียชีวิตหรือว่าปลอดภัยไหมคะ
ก็ตอนนี้ล่าสุดตำรวจว่า ก็ต้องโรงพยาบาลตังอยู่
จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าผู้เป็นพ่อเป็นโรคซึมเศร้าครับ แล้วก็มักจะตัดพ้อชีวิต และโพสต์เรื่องของการฆ่าตัวตายเป็นประจำ โดยก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บได้นำรถไปจำนำ แต่ว่าเจ้าของเต็นท์รถไม่รับจำนำครับ ก็ทำให้ผิดหวังและโพสต์ตัดพ้อชีวิต ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบถามจากญาติของผู้บาดเจ็บครับ